นกที่ตื่นเช้า ย่อมจับหนอนได้ก่อน ทุกๆเช้าสิงโต ต้องวิ่งเพื่อจะจับเหยื่อเป็นอาหาร และทุกๆวัน กวางต้องกระเสือกกระสนหนีเอาตัวรอดเพื่อจะไม่ตกเป็นเหยื่อ ทุกชีวิตมีการแข่งขันต่อสู้ดิ้นรน ชาวไร่ชาวนาชาวสวนต้องออกไปทำงาน ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ นักธุรกิจนักธุรการนักบริการ ต้องเคลื่อนไหว เพื่อจะมีชีวิตอยู่รอด และเพื่อที่จะทำหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายไว้ เราเคยดิ้นรนตื่นเช้า รีบกินอาหารแล้วรีบไปทำงาน บางคนออกจากบ้านก่อนพระอาทิตย์ขึ้น และกลับถึงบ้าน หลังพระอาทิตย์ตกดิน และเข้านอนตอนทุกอย่างเงียบสงบแล้ว พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า ความหิวของคน ทำงานให้เขาเพราะปากของเขาเนี่ยกระตุ้นเขาให้ทำงานหรือกระตุ้นเขาให้ไป สุภาษิตบทที่สิบหกข้อยี่สิบหก แล้วพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงเรื่องงาน พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรง ทำงานและสร้างงาน ในยอห์นบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดนะครับ พระบิดาของเราทรงทำงานอยู่เรื่อยๆและเราก็ทำด้วย และจะเห็นได้ว่าพระเจ้าของเราเนี่ย เป็นพระเจ้าที่ทรงทำงาน พระองค์ทรงเคลื่อนไหวอยู่และพระองค์ทรงทำงานของพระองค์อยู่ ในปฐมกาลนั้นพระองค์ได้ทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน และก่อนที่พระองค์จะสร้างฟ้าและแผ่นดินนั้น ทุกสิ่งก็ว่างเปล่าพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้าง พระองค์ทรงทำงาน และทั้งหกวัน ในวันที่เจ็ดพระองค์ก็หยุดพักจะเห็นได้ว่าพระองค์ให้คุณค่ากับการทำงาน และเมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้อยู่ในสวนเอเดนนั้นพระเจ้าก็ให้เขาทำงาน รักษาสวน ก่อนที่พระเจ้าจะสร้าง คู่อุปถัมภ์หรือคู่ครอง ให้กับอาดัม หรือพูดง่ายๆก่อนที่พระเจ้า จะจับอาดัมแต่งงานนะครับ พระองค์สร้างงานให้กับอาดัมก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าที่การงานจึงมีความสำคัญต่อมนุษยชาติมากนะครับ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่อวยพรมนุษย์ผ่านหน้าที่การงานของเรา พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่อวยพร และพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้ให้สวัสดิภาพและให้ผลจากการที่มนุษย์ได้ทำงานตรากตรำนั้นพระเจ้าได้อวยพรในสิ่งที่เขาทำในสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่สิบได้กล่าวว่าอย่างนี้ฝ่ายพระองค์ผู้ประทานพืชแก่คนที่หว่านและประทานอาหารแก่คนที่กินจะทรงโปรดให้พืชพืชของท่านที่หว่านนั้นทวีขึ้นเป็นอันมากและจะทรงให้ผลแห่งความชอบธรรมของท่านจำเริญยิ่งขึ้น ตอนนี้พูดถึงเกษตรกรรมนะครับแต่ว่าพระคัมภีร์ยังรวมหมายถึงงานของคุณในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรพระเจ้าสามารถอวยพรผ่านงานที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการร้านขายของชำที่พักโรงแรมเด็กปั๊มเด็กเสิร์ฟกุ๊กพ่อค้าแม่ขายพนักงานออฟฟิศชาวไร่ชาวนาชาวสวนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นขับ ฟู้ดแพนด้าแกร็บฟู้ดพระเจ้าสามารถอวยพรผ่านงานที่คุณทำได้ถ้าคุณมีความเชื่อในพระเจ้าและถ้าคุณมีเข้าใจหลักการแห่งพระพรของพระเจ้าแน่นอนเหมือนมีบางอย่างที่หยุดโลกเราไว้ที่พี่ผ่านมาจะทำให้เราเดินต่อไปยังไงและดูเหมือนว่าเราจะมีปัญหาเรื่องงานแต่เราก็ทวินหาและแสวงหาอยากจะทำงานและเวลานี้เป็นเวลาที่เราต้องการทำงานมากที่สุดเพราะเรารู้ว่าการหยุดงานการตกงานการขาดงานนั้นขาดซึ่งสวัสดิภาพรายได้ความสุขเราไม่มีโอกาสใช้ความสามารถและเรารู้สึกเบื่อหน่ายต่อการนั่งอยู่เฉยๆและไม่เพียงแต่เราอยู่เฉยๆนะเราเกิดความเครียดความวิตกกังวลนั่นเป็นธรรมชาติที่พระเจ้าให้เราใช้ของประทานความสามารถและใช้ชีวิตไปกับหน้าที่การงานและเราสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยหน้าที่การงานของเรางานหนักไม่เคยฆ่าคนแต่สิ่งที่ฆ่าคนคือความเครียดและความวิตกกังวลต่างหากเราและเราอยู่เฉยๆเนี่ยจะสร้างปัญหามากมายที่ผ่านมาก็จำเป็นนะครับเพราะว่ารัฐบาลให้เราอยู่บ้านเฉยๆจริงๆเขาก็ไม่ได้บอกว่าให้เราอยู่บ้านเฉยๆเราทำในสิ่งที่เราอยู่ที่บ้านได้นะทำงานบ้าน work from home และทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้เพราะการอยู่ว่างและการอยู่เฉยๆนั้นไม่ทำอะไรนั้นยังเป็นที่มาของการทำบาปด้วยนะครับเราจำเรื่องของดาวิดได้ไหมครับดาวิดเมื่อพักรบก็พบรักและเขาได้ทำบาปโดยการล่วงประเวณีเพราะการอยู่เฉยๆการอยู่กับบ้านและการจมปักอยู่กับที่นั้นมักจะทำให้เราคิดมากคิดลบและหลายครั้งซาตานใช้โอกาสและเวลาว่างที่เราปล่อยให้กิจกรรมต่างๆในชีวิตนั้นนะสูญเสียไปนั้นซาตานได้ล่อลวงเราพี่น้องครับ พระเจ้าปรารถนาที่จะอวยพรในหน้าที่การงานของเรา ก่อนที่เราจะเริ่มต้นงานก่อนที่เราจะออกจากจุดที่เราอยู่เนี่ยพี่น้องก็อยากจะขอหนุนใจนะครับว่า เราควรมีทัศนคติและมีความหวังใจ และเชื่อในการจัดเตรียมและการอวยพรของพระเจ้าอยู่เสมอ ผมเชื่อว่าเมื่อเวลาของพระเจ้ามาถึง พระเจ้าได้จัดจะจัดเตรียมสิ่งที่เหมาะสมสำหรับเรา แต่เราเองต้องมีท่าทีที่ถูกต้องและมีทัศนคติที่ที่ถูกต้องต่อการดำเนินชีวิตและต่อ การทำหน้าที่การงานทั้งหลายของเรา ทัศนคติที่ดีต่อการทำงานเราเองจะต้องมี ความเข้าใจว่า งานนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีความสำคัญ เห็นคุณค่าในงานที่เราทำไหม หรืออย่าดูหมิ่นงานไม่ว่างานนั้นจะปันจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ อย่ารู้สึกว่าเป็นงานที่ต่ำต้อย เป็นงานที่ไร้เกียรติ เพราะเมื่อมันทำให้เราได้ใช้กำลังใช้ความรู้ความสามารถ และเราได้พิสูจน์มัน จริงอยู่พระเจ้าให้งานสำหรับบางคนถนัดทำบางอย่าง และบางคนก็ถนัดบางอย่างเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้แต่ในเวลาเดียวกันนะครับเมื่อพระเจ้าวางเราไว้ที่ไหนหรือเราถนัดและเราอยู่ตรงไหนก็ให้เราเห็นคุณค่าและความสำคัญกับชีวิตและงานที่เราทำนั้นในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบสองข้อที่เก้าได้กล่าวว่าผู้ที่ทำมาหากินเอง ก็ดีกว่าคนที่ทำทีว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่ขาดอาหาร หรือพูดง่ายๆเท่แต่ไม่มีจะกิน แต่คนที่ทำมาหากินนั้นเท่ กว่าคนที่ทำตัวเท่แต่ไม่มีจะกิน ตอนนี้เราต้องทำงานทุกอย่างที่เราทำได้ก่อนขอหนุนใจพี่น้องในคริสตจักรสะพานเหลืองเชียงรายและขอหนุนใจพี่น้องที่ฟังรับฟังวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเรามีโอกาสได้ทำและออกไปทำงานได้ เท่าที่เรามีโอกาส ทำอะไรได้ทำไปก่อน ที่มันเป็นงานที่สุจริตงานที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น และมันสร้าง สวัสดิภาพให้กับคุณได้ พระเจ้าอวยพรผ่านงานที่เราทำได้ อย่าเลือกมาก ถ้าเราไม่มีทางเลือก ตอนนี้ไม่สำคัญว่าคุณจะจบอะไรมาแต่มันสำคัญว่าคุณจะเริ่มต้นยังไง ไม่สำคัญว่าคุณจะมีวุฒิมีการศึกษาและมีประสบการณ์ที่ผ่านมายังไงแต่ตอนนี้ทุกอย่างเหมือนทุกคนต้องมาเริ่มต้นใหม่ และมันสำคัญที่ว่าคุณจะเริ่มต้นด้วยท่าทีอย่างไรและขอพระเจ้าช่วยให้เราคิดได้ตรงนี้และเห็นคุณค่าของงาน พี่น้องเห็นไหมครับว่าตอนนี้นักบินที่เคยทำงานอยู่บนฟ้าก็ต้องมาเดินบนดิน หันมาขับแคป นักบินที่อยู่บนฟ้าหันมาขับแก๊ปเท่ไหมครับ ดาราก็มาขายของนักร้องขายหมูปิ้ง พนักงานโรงแรมออกมาขายของริมถนนหนทางพริตตี้ก็รับจ้างเก็บทุเรียนนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปในช่วงเวลาที่มันวิกฤตเนี่ยเราจะไปเรียกร้องอะไรไม่ได้นะครับฉะนั้นทำอะไรได้ ทำไปก่อน ดีกว่าอยู่เฉยๆดีกว่านั่ง นินทาคนอื่น ดีกว่านั่งคิดมาก ดีกว่านั่งมองโลกในแง่ลบฉะนั้น ออกไปทำงาน พระคัมภีร์ฮักไกบอกว่า จงทำงานเราอยู่กับเจ้า พระเจ้าอยู่กับพี่น้อง ให้เราคุณค่าเห็นคุณค่าของงานที่เราทำ และจำเป็นที่เราจะต้องรักในสิ่งที่เราทำรักในงาน ทำใจให้รัก ในสิ่งที่เราทำแน่นอนนะครับมันไม่ถูกใจเราสมดทุกอย่าง บางครั้งมันเหน็ดเหนื่อยบางครั้งเราไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรล่ะครับถ้าเราจะมาตีโพยตีพายถ้าเราจะมาคิดลบถ้าเราจะสร้าง สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกหดหู่และเสียกำลังใจฉะนั้นเรามองในด้านความเชื่อ มีมุมมองในด้านบวกขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอสำหรับงานสำหรับมือที่ยังทำงานได้สำหรับเท้าขาที่เดินได้สำหรับ รถความสามารถที่ยังขับรถได้ สำหรับความสามารถที่จดจำความและสำหรับ ริมฝีปากที่สามารถพูดจาเจรจาได้สติปัญญาที่ยังใช้การได้ให้เรารักในสิ่งที่เราทำรักงานที่เราทำเพราะมันทำเงินทำสวัสดิภาพและทำให้เราได้ใช้ความสามารถ หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่หนึ่งข้อที่สาม เพราะความรักนั้น ทำให้พวกเขาเต็มใจทำงานหนัก ฉะนั้นหลักการของความรักเนี่ยผมเคยเทศนาก่อนหน้านั้นนะครับว่ายาโคบเนี่ยหลงรักราเชลก็ทำงานรับใช้พ่อว่าที่พ่อตาราบันเนี่ยเจ็ดปีก็เห็นเป็นน้อยวันนะเพราะว่าเพราะเขาหลงรักเธอและถ้ามีหลักการแห่งความรักนะครับเราจะทำงาน ด้วยความ เขาเรียกว่าอะไรนะขยันขันแข็งความกระตือรือร้น และมันทำให้เรามีบรรยากาศของการทำงานที่ดีกว่า ความรักเนี่ยจะเป็นแรงผลักดันให้หลายๆเรื่องหลายอย่างรวมทั้งชีวิตในการทำงานจึงไม่แปลกที่เราเห็นสติกเกอร์ติดท้ายรถว่าหยาดเหงื่อเพื่อลูก สู้เพื่อสองเรา เหงื่อทุกหยดเพื่ออนาคตของจุดจุดจุด ของลูกของภรรยา รักในสิ่งที่ทำหรือไม่ก็ทำในสิ่งที่เรารักหรือทำเพื่อคนที่เรารัก นั่นจะเป็นกำลังสำหรับเราทั้งหลาย แม้กระทั่งการรับใช้ของผู้รับใช้ของพระเจ้าอย่างเปาโลนะครับ หลายครั้งที่ท่านออกไปทำงาน ท่านก็ไม่ได้เพียงแต่เทศนาประกาศข่าวประเสริฐพอถึงเวลาหนึ่งท่านเองต้องเย็บเต็นท์เลี้ยงชีพเพื่อจะอยู่ได้เพื่อไม่เป็นที่รบกวนคนอื่น และนั่นเป็นโอกาสที่ท่านได้ใช้ความสามารถเราจึงรู้ว่าเออเปาโลนี่มีความสามารถในการเย็บเต็นท์ด้วยนะฉะนั้นพี่น้องครับการที่เราเองได้ทำงานนะครับเพื่อสิ่งที่เรารักหรือเพื่อคนที่เรารักนะครับหรือ ทำงานเพื่อสวัสดิภาพของเราเนี่ยมันเป็นของขวัญอย่างหนึ่งที่พระเจ้าให้กับเรา เราต้องมีท่าทีที่ถูกต้องและทำใจให้รักมันให้ได้ เพราะพระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักพลังแห่งความรักเนี่ยทำให้เราทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ คิดถึงหน้าลูกหน้าภรรยา คิดถึงหน้าคนรักนะครับ จะทำให้เรามีแรงฮึด คิดถึงพวกเขา เด็กๆของพวกเรากำลังเติบโตมาพวกเขากำลังเรียนพวกเขาต้องการค่าเทอมพวกเขาต้องการ เงินเพื่ออนาคตของเขา สำหรับเราแล้วบางทีเราอาจจะหมดความกระตือรือร้น อาจจะหมดความท้าทายที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าทำเพื่อคน รุ่นที่ตามเรามาได้ไหม อนาคตของเรา อยู่ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าเรา อยู่ข้างๆเรา คือคนที่เรารัก แต่ยังไงก็ตามนะครับทำใจให้รักกับงานที่พระเจ้าประทานให้นะครับเพื่อเราจะใช้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญ และเราจะได้รู้ว่า พระเจ้าเนี่ย ให้หลายๆอย่างเรามาที่เราได้ใช้มัน แน่นอนครับเราต้องมีความอดเอาเบาสู้ หรือเรียกว่างานหนักก็เอางานเบาก็สู้ไม่ใช่งานหนักไม่เอางานเบาไม่สู้ ในหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบสี่ได้กล่าวว่า และพี่น้องทั้งหลาย เราขอวิงวอนพวกท่านให้ตักเตือนคนที่เกียจค้านหนุนน้ำใจผู้ที่ท้อใจชูกำลังคนที่อ่อนกำลังและมีใจอดเอาเบาสู้ต่อคนทั้งปวง หลักการของพระคัมภีร์ในตอนนี้สำคัญมากครับที่เราจะมีใจอดเอาเบาสู้ เมื่อทำงาน เมื่อใช้ชีวิต เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องปะทะ จะต้องเกิดความขัดแย้ง จะต้อง เสียดสีกับสังคมหรือสิ่งที่อยู่ข้างๆเราต้องมีความอดทน ทรหดอดทน หนัก ก็ยอม เหนื่อยก็ยอม เจออะไรที่มัน กดดันก็ต้องทน รู้จัก อดเอาเบาสู้ พระเจ้า อยู่เคียงข้างเราทั้งหลาย ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ หนึ่งในนั้นคือคือความอดทน ความอดกลั้น และเราต้องมีความขยันหมั่นเพียร พระคัมภีร์ในสุภาษิตบทที่หกข้อที่หกบอกว่าคนเกียจค้านเอ๋ยไปหามด ไปหามดไป พิเคราะห์ดูทางของมันและจงฉลาด มดมันไม่มีเจ้านายไม่มีหัวหน้า แต่มดมันมีวินัยในการทำงานในการเก็บอาหารมีความขยันขันแข็ง ฉะนั้นเราต้องเรียนจากธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างที่อยู่รอบๆตัวเรา ในข้อที่สิบถึงข้อสิบเอ็ดบอกว่าคนที่หลับนิดเคลิ้มหน่อยกอดพักสักนิดและความจนจะมาเหนือเจ้าอย่างคนจร และความขัดสนอย่างคนถืออาวุธ ที่จริงแล้วการ ที่เราจะเริ่มหายนะแห่งความจนแห่งความขัดสนนั้นมาจากการที่เราเองอาจจะรักความสบาย และก็ เขาเรียกว่าผลัดวันประกันพรุ่งหนักนิดเบาหน่อยก็ไม่เอาเอาหน้านะขอหลับหน่อยขอนอนหน่อยนะขอพักสักนิดสุดท้ายมันกลายเป็นความชินชา ชีวิตเราร่างกายเรามันก็แปลกนะครับถ้าเราได้ใช้ชีวิตฝึกฝนอยู่บนความกระตือรือร้น ความคิดในแง่บวกและก็เขาเรียกว่ากระตือรือร้นอยู่เสมอเนี่ยมันก็จะพัฒนาอุปนิสัยเราแต่เมื่อไรก็เราที่เราเมื่อไรก็ตามที่เราหย่อนยานและเรารู้สึกว่าขี้เกียจเนี่ย ไม่นานนะครับมันก็จะสร้างอุปนิสัยอย่างนี้ให้กับเราฉะนั้นต้อง ตื่นตัวอยู่เสมอ ลุกขึ้น และปรับเปลี่ยนท่าทีใหม่ นะ ขอให้ผลของพระวิญญาณนั้นคือความกระตือรือร้นคือความปลาบปลื้มใจคือความอดทนอดกลั้นและสันติสุขครอบครองจิตใจของเราทั้งหลาย ในชีวิตไปจำเป็นที่จะต้องรับเอาพระพรจากการงานที่พระเจ้าอวยพรในชีวิตของเรา พระเจ้าตรัสว่าเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้าเยเรมีย์ยี่สิบเก้าข้อสิบเอ็ด ผมเห็นแรงงานที่มาจากต่างชาตินะครับตอนที่อยู่โบสถ์เก่า ข้างๆโบสถ์เนี่ยก็จะเป็นบ้านของคนที่มีอันจะกินหน่อยมีหาเศรษฐีที่มีบ้านหลังใหญ่แต่ไม่มีโอกาสอยู่เขาก็ซื้อบ้าน ให้ตุ๊กแกอยู่ให้จิ้งจกอยู่ให้คนใช้อยู่คนทำงานอยู่ และคนเหล่านี้นะครับเข้ามาจากต่างประเทศมาทำงานเขาก็ขยันขันแข็งนะครับแม้ว่าเขาจะมีความรู้น้อยหรือว่าเป็นคนคนงานและทำงานในสิ่งที่คนไทยไม่ทำนะไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานสวนงานบ้าน แล้วเวลาเขาทำงานไปเนี่ยเขาเปิดวิทยุแล้วเขาก็ร้องเพลง ผมฟังดูนะจังหวะทำนองคำร้องที่เขาร้องเนี่ยมันไปคนละอย่างและคนละจังหวะกับเพลงเลยแต่ก็ดูเพื่อเขามีความสุขมากซักผ้า รีดผ้าไปร้องเพลงฮัมเพลงไป ฉะนั้นบริบทสังคมไทยเราเห็นไหมครับเวลาที่คนที่ออกไปกลางทุ่งกลางนา เลี้ยงวัวเลี้ยงควายร้องเพลงเขมรไล่ควายนะครับเราชาวนาอยู่กับควายนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงสาวทานสติความสุขบริบทของคนไทยนะเราทำงานไปมีความสุขไปและมันก็จะทำให้ค่ำเร็ว ถ้าใครที่มีชีวิตอยู่ บนท้องไร่ท้องนา และสมัยก่อนนะเราจะเห็นนะครับว่าคนที่ไปลงแขกเกี่ยวข้าวนะเขาทำงานสนุกนะทำงานไปกระเช้าเย้าแย่กันไปหยอกกันไปร้องเพลงไป ถึงเวลาทานข้าวเที่ยง แบบไม่รู้ตัวเอาทำทำไปถึงเวลาเลิกงาน มันไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยเพราะว่ามันมีความสุขกับการทำงาน หากเราไม่ได้ทำงานด้วยความสุขและหามุมมองใหม่ๆในการทำงานเราก็เป็นคนที่น่าสงสารมากและเราต้องใช้เวลาขึ้นฉะนั้นพระเจ้าจะไม่ปรารถนาให้เรามีความสุขกับการทำงานหรอกครับพี่น้อง และงานเนี่ยทำให้เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ ในโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าและเมื่อท่านจะกระทำสิ่งใดด้วยวาจาหรือด้วยกายก็ตาม จงกระทำทุกสิ่งในพระนามขององค์พระเยซูเจ้าและขอบพระคุณพระบิดาโดยพระองค์นั้น ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรนะครับ งานของเราจะใช้ปากใช้สมองใช้มือก็จงให้สิ่งนั้นถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้ทุกสิ่งถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่าทำงานเพื่อเห็นแก่เงินและเพื่อเห็นแก่ผลประโยชน์อย่างเดียว แต่เพื่อเห็นแก่พระเจ้า และถ้าเห็นแก่พระเจ้าพระเจ้าก็จะเห็นแก่เรา สุภาษิตบทที่ยี่สิบสามข้อสี่ อย่าทำงานเพื่อเห็นแก่ทรัพย์สลึงคารจงฉลาดพอที่จะยับยั้งไว้ และอย่ามีทัศนคติผิดๆคือเอาแต่งานแต่งานแต่เงินจนลืมหน้าที่ ความรับผิดชอบต่อครอบครัวต่อคนที่เรารักต่อสังคม เพราะว่าพระเจ้าทรงเฝ้าดูการงานของเราทั้งหลายอยู่ อาชีพการงานนั้นมีความหมายและสำคัญ และมีอิทธิพลมากต่อชีวิตของเรา เราจึงไม่เพียงแค่พูดถึงเรื่องการอธิษฐานการนมัสการในโบสถ์แต่เราชีวิตคริสเตียนเราต้องพูดถึงเรื่องงานด้วย และผมเห็นว่าหลายครั้งพี่น้องคริสเตียนเรามีจุดอ่อนในเรื่องการทำงาน เราใช้กฎความเป็นกันเองความรักผิดๆในที่ทำงาน เรากระตือรือร้นเรานมัสการพระเจ้าและมีชีวิตอย่างดีในโบสถ์ แต่เราล้มเหลวขณะที่อยู่ที่ทำงาน บางคนนำนมัสการเก่ง บางคนหนุนใจคนอื่นเก่ง แต่งตัวดีมาโบสถ์ เป็นผู้นำ แต่พออยู่ในที่ทำงาน เป็นคนละคน ดังนั้นถ้าชีวิตและการงานของเราไม่ได้สอดคล้อง เราจะ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้อย่างไร งานของเราไม่ควร จะกลายเป็น อีเวนต์หรือเป็นงานที่แยกเอาชีวิตเรา ออกจากการนมัสการ ออกจากการปฏิบัติพระเจ้า เพราะการนมัสการนั้น รวมหมายถึงทุกอิริยาบถของชีวิตที่เราทำเพื่อพระเจ้าด้วย พี่น้องครับเราใช้เวลา สี่สิบถึงหกสิบ ชั่วโมง ต่อสัปดาห์ ในการทำงานและอยู่ที่ทำงาน เราจะไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือ ดังนั้นงานของคุณไม่ควรหรือที่จะเป็นพยานที่ดีในชีวิตของคุณ เรื่องพระเจ้า เราจะทำงานจนกว่าจะทำไม่ไหว และไม่มีใครอยากจะเป็นคนที่ไร้สมรรถภาพไร้ความสามารถ หรืออยู่เฉยๆถ้าเราคิดว่ารอเกษียณอายุแล้วอยู่เฉยๆก็เหมือนกับเรารอวันตาย มีคนกล่าวว่าถ้าเราอยากเห็นอาทิตย์ดวงอาทิตย์ขึ้นในวันพรุ่งนี้เราต้องหาสิ่งใหม่ๆทำและกระตุ้นตัวเองให้ตื่นตัวอยู่เสมอและท้าทายอยู่เสมอ ถ้าเราอยากจะเป็นผู้อาวุโสโอเค เราก็ต้องทำในสิ่งที่ทำได้ไม่ได้ทำงานประจำจากการเกษียณงานอยู่ที่บ้านก็ทำได้ ผมชอบและผมมี คำพยานและตัวอย่างที่ดี จากคนที่เป็นผู้อาวุโสที่อยู่รุ่นก่อน บางท่านจบจากงานรับใช้แล้วเกษียณแล้วแต่งานเพิ่มขึ้น ถูกพระเจ้าใช้ไปเทศนาไปสอนนู่นสอนนี่และไปดูแลคนอื่น เข้าไปเยี่ยม บ้านพักคนชรา ตั้งกลุ่มเซลล์ หนุนใจคนรุ่นใหม่ ยังมีอะไรที่ทำได้อีกเยอะแยะเลย พระเจ้าจะใช้ จนกว่าที่เราจะไม่ยอมให้พระองค์ใช้ เราเห็นนะสังคมเราเวลานี้เห็นไหมครับ คุณตาคุณยาย อายุหกสิบ เจ็ดสิบแล้วก็ยังมาขับแก๊ปอยู่ นั่นย่อมดีกว่าที่เราจะเห็นเขานั่งโศกเศร้า หรือนั่งจมความทุกข์ ฉะนั้นทำจนกว่าจะทำไม่ไหว และให้ชีวิตทุกวินาทีมีคุณค่า เราอยากจะเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับ เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงประทานพระพรในชีวิตของเราทั้งหลายโดยทั้งหน้าที่การงาน และเรารู้ว่าพระเจ้าอวยพร ผ่านหน้าที่การงานของเราด้วยปัญญาจารย์บทที่สิบสองข้อสิบสี่บอกว่าด้วยว่าพระเจ้าจะทรงเอาการงานทุกอย่าง ทุกประการเข้าสู่การพิพากษาพร้อมด้วยสิ่งเร้นลับทุกสิ่งไม่ว่าจะดีหรือชั่ว พี่น้องครับอย่าลืมนะครับว่าชีวิตกับการงานนั้นเป็นสิ่งที่ไปด้วยกัน ชีวิตคริสเตียนเรา ไม่ใช่ชีวิตที่อยู่ในโบสถ์อยู่ในบ้านอย่างเดียวแต่อยู่ในที่ทำงานด้วยอยู่ในสังคมด้วยขอพระเจ้าอวยพรเราที่จะมีท่าทีที่ถูกต้องและขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้สามารถที่จะเป็นคนที่เป็นพยานได้ดีทั้งชีวิตในหน้าที่การงานและขอพระเจ้าอวยพรให้พี่น้องพบกับสวัสดิภาพของหน้าที่การงาน สามยอห์น ข้อที่สองบอกว่าขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรให้เรามีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ พบกับความเจริญสุขทุกอย่างหรือความสำเร็จทุกอย่างและเหมือนที่จิตวิญญาณของเราจำเริญอยู่นั้นนั้นขอพระเจ้าได้อวยพรเราทุกด้านในชีวิต และให้ชีวิตและหน้าที่การงานของเราเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าอวยพรครับ